คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เจจะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องวนิดา ละครที่ใครต่อใครหลายคนที่ได้ดูแล้วเป็นต้องอดไม่ได้ที่จะต้องอมยิ้มไปกับความน่ารักกุ๊กกิ๊กหวานแหววและในวันนี้กองถ่ายได้ยกกองมาถ่ายทำฉากสวีทหวานโรแมนติกกันที่ริมชายทะเลทีมงานจึงรู้สึกกระปรี้กระเปร่ากับอากาศอันบริสุทธิ์และพร้อมแล้วที่จะทำงานกันอย่างเต็มที่ แอะ แต่คงต้องรอให้พระเอกเล่นว่าวจนหนำใจสกัด แอะ พี่คะ ไม่ได้อยู่ที่สนามหลวงนะคะแพ้ คุณผู้ชมคะ เมื่อเห็นว่าพระเอกยังคงสนุกสนานกับการเล่นว่าวอย่างไม่รู้จักเบื่ออยู่นั้น ป้าแจ๋วผู้กำกับและแอฟ ทักษอรผู้เป็นนางเอกจึงต้องใช้เวลาในช่วงนี้ทำการซักซ้อมบทกันไปพลางๆ
ถ่ายแล้วนี่ส่งรูปลง Facebook เลย บอกว่าวนิดาและพี่สาว
วนิดาอัปโหลดรูปลง Facebook ค่ะวนิดานี้นะคะ
เอ้า นี่ก็ไม่ได้ซักซ้อมบทเบิดอะไร เอาแต่ถ่ายรูปและเอาไปลงโชว์ใน Facebook เนี่ยนะ แอะ เอาการเอางานกันมากเลยค่ะกองเนี้ย
ทำแต่งานตลอด ทำแต่งานตลอด